ครับวันนี้นะครับกลับพบกับผมอีกครั้งกับ Kradiz นะครับผมวันนี้เรามาเจอในเกม Grand Saga ไอ้ไม่ใช่ดิ Seven Knights Revolution นะครับผม ก็วันนี้นะครับเรามากันในอัปเดตใหม่เนาะ ก็เป็นอัปเดตประจำสัปดาห์นะครับ แต่ว่าเขาก็มีดันเจียนใหม่ด้วยนะครับผม ก็ รอบนี้เรามีอะไรที่อัปเดตใหม่บ้างนะครับเดี๋ยวไป ชมกันเลยครับผม เดี๋ยวนะ สำหรับอัปเดตประจำวันที่ 14 เนาะ ก็จะมีดันเจียนใหม่นะครับผมเป็น ดันเจียนบอสตัวนี้นะครับเซอึน ก็ของรางวัลก็จะแลกได้เหมือนเดิมเนาะ ก็จะเป็นเซอึนธาตุน้ำนะครับผม แล้วก็พวกอื่นๆก็จะเหมือนเดิมนะ ก็ ระยะเวลากิจกรรมก็ประมาณ 27 วันนะ แล้วก็จะมี กาชาใหม่นะ เป็นตู้เซอึนเนาะ นี่เป็นส่วนมากมันจะเป็น Limited Edition นะ นี่อย่างเทโอที่เข้ามารอบก่อนเนี่ย ก็ไม่มีแล้วนะ เซอึนน้ำเป็นตัวใหม่เลยนะ เทโอดาบเนี่ยไม่มี ไปดูตู้ปกติ ไม่มีนะผมก็แสดงว่าไอ้ตัวพวกเนี้ย มันเป็นตัว limited นะ แล้วก็ นอกจากดันเจียนเซอึนใช่ไหมครับ ก็จะมีอาวุธใหม่นะ อ๋อเป็นอันที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้แหละ เป็นเนี่ยขวานธาตุน้ำนะผม แล้วก็นอกจากขวานธาตุน้ำแล้ว ยังมี นะอันนี้นะครับดาบเทโอ สามารถคราฟได้แล้วนะครับผม แต่รอบนี้นี่ขวานธาตุน้ำคือมาปุ๊บคราฟได้เลยครับผม ไม่เหมือนรอบเทโอรอบเทโอนี่คือต้องรอนะ โอเคนะครับสำหรับเดี๋ยวนะ รูนบอสก็จะเป็น บอสตัวใหม่นะครับผม ตัวเป็นตัวธาตุไฟนะ ก็แต่ว่าของรางวัลก็จะเหมือนเดิมนะ ไม่ต่างกันมาก็ลำดับก็เหมือนเดิมเนาะ4 ถึง 20 ก็จะได้ของเท่ากันอะไรอย่างเงี้ย แต่รอบนี้เหมือนมันเปลี่ยนเวลาด้วยนะครับ เปลี่ยนเวลาตีบอสไปแล้ว นี่ไง นี่เขาเปลี่ยนมี3เวลา ก็ ให้ลบไปเลยครับ 2 ชั่วโมง ก็จะเป็นเวลาไทย ก็จะเป็น 10 โมงถึงเที่ยง 5 โมงถึง 6 โมง อะไรเงี้ย ทุ่มถึง 2 ทุ่มนี้นะครับผม ก็จะเป็น 3 เวลาเนาะ แล้วก็เป็น Battle Pass ใหม่ เป็น Battle Pass ของอันนี้ ก็ของก็จะแจก เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็พวกบอส บอสอันนี้นะครับ กับบอสนี้ ของรางวัลเวลาที่จบด่านมันจะให้เลือกกล่องใช่ไหมครับ แต่ก่อนก็คือได้แต่แบบอะไรล่ะ ของกากากอะ2 ดาวอะไรเงี้ย รอบนี้ขออัปเกรดขึ้นแล้วนะครับผม คือเพิ่ม รางวัล อาจจะเป็นของ4ดาวหรือของ3ดาวเงี้ยก็ว่าไป ก็มันปรับให้ดีขึ้นนั่นเองครับผม ก็นอกนั้นก็เป็น บั๊ก แก้บั๊กนิดๆหน่อยๆนะครับผม ก็เดี๋ยวนะ เราในส่วนของ ตัวละครยอดนิยมนะ <laughs> ก็อาทิตย์นี้นะครับผมไอเทโอนะครับผม โดนเบียดนะครับ โดนลีน่าแซงนะครับผมลีน่า คือเดี๋ยวนะ ลีน่าคือใบนี้นะครับผมโดนเบียดแซงไปแล้ว ก็อันดับ2ก็เป็นเทโอเหมือนเดิมครับ ลำดับ3ก็จะเป็นคารินเนาะ แล้วก็ ลำดับ4ก็จะเป็น ลาเชลไฟ ลาเชลปืนนั่นเองครับ ปืนไฟ ก็น่าจะเป็นตัวที่เราคราฟ นี่นะครับผม นอกจากนั้นระดับตั้งแต่อันดับ5ลงไปนี่คือ อัตราการใช้คือน้อยมากครับ 1% อย่างเงี้ย ก็แทบจะไม่ <laughs> ส่งผลอะไรเนาะ ส่วนอาวุธก็ยังเหมือนเดิมเนาะ ก็ยังจะเป็นดาบคริสอันดับ1อยู่นะ แต่ว่า อาวุธที่ตีตื้นขึ้นมาลำดับไล่เลี่ยกันคือ ดาบเทโอครับ ทีนี้ดาบเทโอเขาเปิดคราฟได้แล้ว มีโอกาสที่อาทิตย์หน้าเนาะดาบเทโออาจจะขึ้น แซงดาบคริสไปแล้ว นะครับผม ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรา ต้องสุ่มกาชาซะหน่อยนะครับผม สุ่มอุปกรณ์กัน จะเกลือนะ เฮ้ย3ดาวไม่ออกเลย ผมว่าไอ้ตู้เครื่องประดับนี่ไร้สาระสุดๆละ โอ้โห ไม่การันตี3ดาวเลย รอบนี้นะครับ เขาแจกมาเนี่ยผม ครบ1การันตีเลยด้วยนะ ไม่รู้ได้อะไรนะ ต้องได้4ดาวแน่ๆ1ใบนะผม กดรัวๆ ปั๊บ คารินโนคารินแม็กแล้วอะ ไปเลย <laughs> คือไม่ได้หวังแล้วนะ คือเกลือแบบโอ้ไม่ไหวไม่ไหวจะเคลียร์ เนี่ยกดหวังแบบการันตีอย่างเดียวเลย เหลืออีก80นะผม อีก70นะได้การันตี เฮ้ย มานะผม1ใบ ซ้ำหรือเปล่า อ๋อตัวนี้ ซ้ำนะผม ก็ปลดล็อกขั้น2ก็ตัวซ้ำก็ดีเนาะ ปลดล็อกขั้นนะ คารินมาอีกแล้วนะผม ธาตุมืด เกลือไปแล้ว โอ้คริสก็ดีนะ เฮ้ย โอ้4ใบ2อันแล้วนะครับผมรอบนี้ไม่เกลือนะ สไปซ์ เคนะผมน่าจะยังไม่มีนะสไปซ์น้ำเฮ้ย3ดาวก็ได้สไปซ์ <laughs> รอบนี้ได้นอนๆ3ตัวแล้วนะ ถือว่าก็คุ้มไปแล้วนะครับผม โอเค ไอรีนนี่คือเกินแล้วนะเนี่ย ธาตุมืดไปอีก เอ้ย3ดาวแต่ผมนี่ลีน่าไม่มาเลยนะ โอเคนะผมคาริน เอ้ย ธาตุแสงครับผม รูดี้นะ อันนี้การันตีแน่ๆเนาะ ธาตุไม้ตัวเดิมปะเนี่ย โอเคครับ120ใบ ได้4ดาวมา3ตัว เอออีวาน อีวานแจกฟรีแล้วนะ เอ้นะผมมาลองตู้ไซอื่น ผมกดได้4อัน ก็จัดไปสิครับ ธาตุไฟไม่ใช่ไซอื่นนะ เอ้ยไม่ใช่ ไป อืม อืม ธาตุมือแล้ว โอเคนะครับผม มาเกลือนี้เอ้ยตัวนี้ยังไม่ได้ เอ้ยหรือว่าได้แล้ววะ เอาไป ใส่นั้นพอดีครับใส่หนังสือเนาะ เลยนับเกลือ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ จากกันไปด้วย ความเกลือเนาะ เดี๋ยวครั้งหน้ามีอัปเดตอะไรใหม่เดี๋ยวจะมา อัปเดตเพิ่มนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ